คันมีท่านเนี่ย
กำลังสิเปลี่ยนหน้ากาก อาร์ สิบห้าเนาะ เตรียมเบิ่งก่อนว่าได้เปลี่ยน
ปืนนำ
ใส่ตัวนี้ใส่ เอ็น
แม่งคมบางเนาะ บาง อันนี้มัน ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเลย
เจ็บจับกล้อง
นี่ บ้า
เอ๊ะเจ้ากล้อง
มึงเงาะจะยังวะ
ปันมึงเห็นเนาะ
มึงเงาะ บ่เฮ็ดจังซี่แม่
เอ๊ะ นี่มือกล้องของเขา
คันมีท่านเนี่ยโอ้ยสุดยอดเลย
สวัสดีทุกคนมื้อนี้เราสิมาเบิ่งหมู่เราเตะต่อเนาะ อยู่บ้านซอบเมืองสังทอง อันนี้เป็นเด็กน้อยหน้าเหี่ย
โด
เอาเดี๋ยวกูซุ่มบักเทียนกรุ๊ปนี่เอา บักนี้เสื้อเข้าไปบักเทียนเฮ็ดโอ้ปล่อยออกเนาะกากหลายปล่อยออก อ้าว อันนี้ก็แม่นทีมงานแมวโพงหน้าหี่เขาเตะต่อเนาะ ขอบตั้งไว้เนาะ โอเคเฮ็ด เอาโด เตะน้ำเตะน้ำไปนี่ ที่เป็นโยนให้
อ๋อไฟขาดกำหัก
เจ็บอันนี้นะเจ็บอันนี้
บดไปน้ำเศร้าเอาอยู่ใส่ละพูด
อันนี้เป็นลายได้นี่
เจ็บตัว
เฮ็ดดีดีไหมโอ้นักกีฬานักกีฬาอย่างกอเทียน นักกีฬาจับจะสู้นะเทียน อ่าลินบ้าอีกบ้าแบงเหรอเอ้ยเนี่ยนะโอ้หมวยจกเอ้ย
โอเคเอาที
เอ๊ะมึงยืนอยู่
ก๊อปปัดดูปัดดู
ปัดบ่ได้
อย่าไม่เทียน
งามเลย
สร้างงาม
งาม
ออกเลยไอ้ตัว
ออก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 เบื้องว่าเบื้องว่าเบื้องว่า
เฮ้ยเบิ่งมา อยู่ใส่เส้นอยู่ใส่
งามงามเด้
จออยู่นอกจอน่ะ
งามงามงาม เอาไปไป
โกโปรเนี่ย
ได้ไง
โกโปรอยู่ไหนมุ้ยอยู่ไหนมุ้ย
ออกเท่าที่เท่า
ปอดเขา
เอานี้ก็ได้มือนี้ก็ได้
เท้ามา เอาไหม เอาไปปะ
ออกหลายกากกากนิดนึงเนาะ
เอาเลย ดีลูกโซ่เข้มเด้อ
ตั้งบักเอ๋ไหมเอ๊ะเอ๊ะ
ดี
เทียนเทียนเทียน เนี่ย
ลั่นมันได้แล้วมันจะอ่อน
เจอครอบเพชรป่ะนี่ ไปลินบ้าดู โอ้ เอ้ยกูจะเอาตัวนี้ไปเป็นไฮไลท์เลย ขอไปเลยครับ เย็ด ออกเสร็จเนาะ ออกได้ยังไงวะ เอานั่งห้องนั่น ไปเฮ็ดเฮ็ดคืนได้นี่ โอ้บวข้ามเสย ออกไปย่างสวยงามเหรอวะ
ตัวกระต่ายนะ
เอาไว้
งามงามสิบแล้วสิบแล้วตัดตัดเลยบอกเลย
เว้ยมันเสื้อบุข้ามแล้วนะ
เออ โอ้ มามา มา แกแขกก่อน ทางมาไม่แอบ
เฮ็ดเอ็น เอ้ยเอ้ย
ศูนย์
ศูนย์
เก้าเก้าเก้า
เอาเก้า
เออมาโยน โยนหนึ่งอย่างงี้ไป
มา
นับนับ
คนนี้คนนี้เอาคน
วงลาง สอง เอาหกศูนย์เลยเด็ด
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
สามออกละ
อายโย
นี่นะ
เฮ้ยตัดตัดอยู่เลย
เอาตัดเลือดเลยตัดเลือดตัวไหนอันไหนตัดเลือด
ไว้คุณชมโอ้เห็นนะ
เนี่ย
ไปละ
โอ
เค
เดี๋ยวทำมาเหี่ยวเลย
อ๋อแม่กำลังโหดกำลังยิงเป็นลูกเพชรอยู่
อย่าเข้ามาหม้อไรบอกให้พูดด้วย
เอาไปเยี่ยมเลยนะ
ถือว่าออกไปอย่างสวยงามเนาะ
เย็ด
ไปน้องไปไปป๊อกเอาไหมโอ้เลี้ยงมึงเนี่ย
งามแล้ว
อะไรยกเข้ามากัน
ตับตับเย็ดดูเต็มอีกเอามาเอาหลักแล้ว
โอ้โยกหน้าเลย
เอาหลักแล้วหลักแล้วกรรมการเขา
เรื่องไม่เบีย
ออกแล้ว
เอาย้อนหลังมึงนะ
เฮ้ยเข้าดูเมื่อยละ
เดียวอ่ะ
เออ
เดียวแล้วไปสามบ่ขาดซ้ำ
เฮ้ย
เฮ้ย